แปด ที ซี ซี ไทยเคเบิลชาแนล ออกอากาศผ่านดาวเทียม เอ็น เอส เอส ซิก ในระบบ ที ยู Band ความถี่ Frequency หนึ่งหนึ่งหกสามห้า Symbol Rate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีปีใหม่ วันนี้สดนะครับ <laughs> คุณผู้ชมชมรายการแบบแห้งๆมาหลายวันแล้วนะครับก็มีเพลงให้ฟังมีสรุปข่าวจากอินเทอร์เน็ตนะฮะให้คุณผู้ชมได้รับทราบ บ้างว่ามีอะไรเกิดขึ้นในแต่ละปีเอ้ยมีในปีนี้ครับในปีที่ผ่านมานะฮะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง วันนี้เราจะเปิดรายการด้วยนี่ครับ ภาพสคสพระราชทานครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ นะฮะ มีข้อความนะครับความเมตตาเป็นคุณธรรมนำความสุข ช่วยปลอบปลุกปรุงใจให้พรรษาให้หรรษาครับ ความกตัญญูรู้คุณผู้เมตตา ทวีค่าของน้ำใจไมตรีเอ่ยนะฮะ พระองค์ท่านก็ทรงเขียนนะฮะขอจงมีความสุขความเจริญ Happy New Year ข้างล่างมีคุณทองแดงนะครับกับคุณมะลิฮะน่ารักเชียว แล้วก็ทุกฉบับนี้น่า ยินดีครับในวันที่สองมกราคมเนี่ยนะครับ มีภาพ ของพระองค์ท่านครับ นะฮะพระราชทานพรปีใหม่ ถ้าเกิดสรุปกันสั้นๆที่เขาพาดหัวนะครับก็คือว่า ยึดมั่นเมตตาหวังดีช่วยเหลือกันและกันมีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอให้ทุกคนตั้งจิตให้มั่นนะฮะ อยู่ในความเมตตาและหวังดีต่อกันจะได้ร่วมมือสร้างสรรค์ความสุขความเจริญดังที่ตั้งใจ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ส่วนข่าวของเราครับ ปีนี้นะฮะเราก็จะเพิ่มนอกจากหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ ในแต่ละวันนะฮะเราก็จะเพิ่ม หนังสือพิมพ์วิเคราะห์การเมืองเขาใช้ว่าหนังสือพิมพ์ไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมพวกนี้ พวกวิเคราะห์การเมืองเป็นรายสัปดาห์อะไรเงี้ยจะเอามา คุยกัน จะดูว่าเขา มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจนะครับที่เราจะนำเสนอแล้วคุณผู้ชมสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ในแต่ละวันนะฮะ ปีใหม่ที่ผ่านมานี่โลกไม่แตกแล้วนะครับเมื่อโลกไม่แตกชีวิตก็ต้องดำเนินกันต่อไปฮะรายการก็ยังคงอยู่ครับตอนแรกก็นึกว่าโลกแตกรายการก็จะได้เลิกจัดทันที นึกนึกว่าต้องลอยลำน้ำเท้งเต้งกันอยู่ในกระสวยอวกาศตอนนี้ครับสุดท้ายก็ไม่มีอะไรฮะก็คงจะอยู่กันอีกนานนะครับ นะครับ เทศกาลผ่านไปฮะ ภาพที่เห็น ในหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยนะครับทุกฉบับมันจะเป็นภาพขนของ กลับบ้าน แล้วก็ขนของกลับกรุงเทพรถลาติด เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจแต่เรายังไม่คุยวันนี้นะฮะคือ ดีเดย์ค่าแรงสามร้อยบาททั่วประเทศเนี่ยครับ ก็ขึ้นแล้วฮะหลายสำนักข่าวหลายสถานีโทรทัศน์เขาก็ไปสัมภาษณ์ทั้งผู้ประกอบการ แล้วก็ พนักงานโรงงานนะครับ บางคนก็ดีใจได้ขึ้นบางคนก็บอกว่ามันเป็นความดีใจท่ามกลางความ เสียวใจเพราะว่าไม่รู้ว่าโรงงานจะปิดเมื่อไหร่ มีทุกฉบับนะฮะภาพ แต่ละท่านก็ขนข้าวของกลับมาจากต่างจังหวัดมากรุงเทพนะครับ นี้พอมันสามร้อยบาททุกจังหวัดใช่ไหมฮะ คำถามก็คือว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย จะกลับไปอยู่บ้านเกิดกันหรือไม่ เออเพราะว่าค่าแรงที่บ้านเกิดมันก็เท่ากับค่าแรงที่กทมสามร้อยกันเหมือนกันหมด แล้วก็มีคำถามอีกว่าอ้าวแล้วที่บ้านเกิดของแต่ละท่านมีงานให้ทำเปล่า คือจริงๆไอ้วิธีคิดเนี้ยวิธีคิดเนี้ยดีนะฮะให้ค่าแรงทุกจังหวัดเท่ากันเนี่ย แต่มันจะต้องให้แต่ละจังหวัดเนี่ย มีความเจริญไม่จำเป็นต้องเท่าเทียมกันทั้งหมดก็ได้ครับแต่ มีโรงงานอุตสาหกรรม นะฮะมีบริษัทห้างร้านที่มีกำลังและมีความสามารถ ที่จะรับกำลังแรงงานเข้าไปทำงานได้สถานการณ์ปีนี้ต้องน่าจับตาดูนะครับว่า สุดท้ายเนี่ยสามร้อยบาทรักษาทุกโรคเอาไม่ใช่ <laughs> สามร้อยบาททั่วไทย จะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับคุณผู้ชมฮะ วันนี้เนี่ยจริงๆมีหลายประเด็นนะที่ผม อยากคุยนะฮะตั้งแต่เรื่องของ เอ่อ ดวงเมืองนะครับนี่ฮะขออนุญาตเดอะเอสทีวีสุดสัปดาห์ นี่น่าสนใจทะลุทีวีเราเนี่ย ทะลุฉากหลัง <laughs> เอาหน้าออกไปได้ไหม <laughs> เนี่ยนะสองศูนย์หนึ่งสามผ่าดวงเมืองแผ่นดินนองเลือดรัฐบาลปูจบเหแม้วมาร์กไปไม่กลับประยุทธ์หลุดเก้าอี้ หมอดูเขาว่ามาแล้วครับคุณผู้ชม เชื่อหรือไม่เชื่อครับเดี๋ยวจะเห็นประเด็น ส่วนมติชนเล่นอะไรฮะเป็นที่สุดแห่งปีมาร์คเทือก นะครับนี่ ดูหน้าทั้งสองท่านนะฮะ เนชั่นสุดสัปดาห์มีอะไรจริงควรจะมีสยามรัฐอีกเล่มหนึ่ง ป๋าครับป๋าก็รู้ๆกันอยู่ทำได้แค่ยัน เออยันอะไรไม่รู้ฮะ <laughs> เดี๋ยวสามสี่ฉบับนี้จะเป็น หนังสือรายสัปดาห์ที่เราจะคุยกันในสัปดาห์นี้นะครับในแต่ละวัน รวมทั้งหนังสือพิมพ์รายวันทั่วๆไปนะฮะมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของ การปรองดองเนี่ยครับ เขามีแนวคิดเอาคุณบรรหารศิลปอาชาเนี่ยฮะ มาเป็นตัวกลางเดินสาย เนี่ยครับ เชื่อแม้วขานรับแนวคิดเติ้ง ปองดองหยุดความขัดแย้ง เออ ลองวิเคราะห์กันแบบใจเป็นธรรมนะคุณผู้ชมฮะคิดว่า ผู้ชายคนนี้ จะสามารถหรือไม่เนี่ย คุณบรรหารศิลปอาชาเนี่ยครับเขาว่าอย่างนี้นะฮะ รอดูว่าคุณทักษิณขานรับแนวความคิดนี้หรือไม่ นพดลปัทมะเชื่อทักษิณขานรับบรรหารเป็นกาวใจหยุดความขัดแย้งในบ้านเมืองเชื่อให้เริ่มเดินสายสร้างความปรองดองทันที แบไตผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเคยหารือกันบ้างแล้ว แนะแนวทางสร้างปรองดองต้องคุยกับพรรคประชาธิปัตย์ให้รู้เรื่องก่อน ประชาธิปัตย์ว่าเยี่ยงไรฮะ นี่ครับ ประชาธิปัตย์แช่งพวกปองดอง ของเก๊ขอให้พินาศ <laughs> ตอนนี้ปองดองขายทองนะฮะ ทองก็มีทั้ง อะไรอะของเก๊ของจริงฮะนี่ประชาธิปัตย์ แช่งพวกปองดองของเก๊ให้พินาศเดี๋ยวหาผมพูดเองคนนี้ก็พูดครับ จำกันได้นะฮะคุณถาวรเสนเนียม นายถาวรเสนเนียมรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แช่งหากปองดองปลอมนิรโทษกรรมแก้กฎหมายให้ทักษิณขอให้พินาศ เเรื่องนี้น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวว่าจะถามท่านเหมือนกัน ถ้าคุณบรรหารเดินสายแล้วมันจะเป็นยังไงเขาจะเอาให้ได้ครับรัฐบาลนะฮะเรื่อง เรื่อง ปองดองเนี่ยครับ คุณบัญญัติว่าอย่างไรเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังในช่วงหน้านะครับคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่จะคุยกันในวันนี้ บัญญัติบรรทัดฐานแนะรัฐทำเพื่อคนส่วนใหญ่ดีกว่าเติ้งเดินปองดองอันนี้เรามาจากไทยรัฐออนไลน์นะฮะ เออแนะรัฐทำเพื่อคนส่วนใหญ่ดีกว่าเติ้งเดินปองดองเนี่ยคนนี้ครับคุณบัญญัติบรรทัดฐาน เขาบอกว่าให้เอาปัญหาชาติเป็นหลักแล้วสังคมจะเข้าใจและวางใจเองเชื่อว่าดีกว่าให้บรรหารเดินปองดองเพราะยังไม่เคยเห็นใครทำได้สำเร็จ มันอาจจะลำบากนิดนึงนะครับคุณผู้ชมคุณบรรหารเนี่ยกับตัวตัวเตี้ยฮะกับตัวตัวสั้นเนี่ย ให้คุณบรรหารเดินสายปองดองเนี่ยผมว่าน่าจะเหนื่อยต้องมีรถพยาบาล มีถังออกซิเจนตามไปด้วย แล้วคงเดินเหนื่อยฮะทุกคนเคยเคยเดินไหมฮะ ผมเนี่ยเป็นคนที่เป็นผู้ชายตัวตัวตัวสูงสูงร้อยเจ็ดสิบแปดที่ผ่านมาเนี่ยมีแฟนตัวเล็กหมดเลย <laughs> ผู้หญิงผมโดนด้วยเนี่ยร้อยห้าสิบห้าหมดฮะร้อยห้าห้าร้อยห้าหกเนี่ยแล้วเราตัวสูงเนี่ยจะรู้ถ้าคุณผู้ชมสูงเนี่ยจะรู้เลยเวลาเดินกับคนที่เขาตัวเตี้ยๆเนี่ยนะ เออมันจะเป็นยังไง <laughs> เขาจะเหมือนปิกมี่ฮะเหมือนฮอบบิทนะฮะนึกนึกว่าคุณบรรหารครับเดินสายปองดองเดี๋ยวคุณผู้ชมบอกว่าคุณจิมมี่คุณก็เวอร์ไปเขา นั่งเบนซ์ไปปองดองก็ได้อ่าเราก็ล้อเล่น <laughs> นะครับเรื่องนี้ เดี๋ยวคุยกัน ส่วนอย่างอื่นที่ท่านได้ติดตามชมจากสถานีโทรทัศน์ใหญ่ๆที่เขาไปถ่ายภาพกัน เห็นไหมฮะภาพข่าวก็คงจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ หลายจังหวัดนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ตัวเลขนะครับห้าวันสองร้อยห้าสิบสี่ศพ ผมนั่งดูข่าวตอนเช้าข่าวตอนกลางวันแล้วผมก็ เออสงสาร พี่น้องประชาชนที่ มีญาติเสียชีวิตนะครับบางท่านเช่นขับรถสวนทางบ้างบางคนแซงไม่พ้นก็ไปเกี่ยว บางคนขับอยู่ดีๆอีกคันมันกระโดดมาจากอีกฝั่งอันเนี้ยอันเนี้ย แหมอันนี้นี่ สั้นๆนะครับคุณผู้ชมฮะซวยที่ที่เราขับบางทีเราขับดีๆนะแล้วเราก็ไม่ได้เมานะ เราเมาไม่ขับนะ แต่อีกฝั่งมันกระโดด กลับมาหาเราทำไมอันนี้ ทำใจไม่ได้จริงฮะถ้าเกิดว่าขับรถเราขับดีแล้วต้องเสียชีวิตเพราะคนอื่นนะครับ นะครับก็ เอาใจช่วยทุกคนนะฮะ เวลาเขียนข่าวเห็นข่าวก็เขียนนะนครปฐมแชมป์ <laughs> ส่วนตราด ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยนะครับรู้สึก นะฮะเป็นถนนเอ้ยเป็นจังหวัดที่ ใช้คำว่าเก่งก็ไม่ได้ครับบางทีการเสียชีวิตนี่คงไม่มีใครอยากจะรู้หรอกครับว่าตัวเองจะเสียชีวิตที่ไหน แล้วบางทีมันก็ไม่ใช่ความผิดของ ผู้ว่าหรือของตำรวจที่อยู่ณจังหวัดนั้นๆด้วยฮะนะครับว่าเอ๊ะทำไมจังหวัดนี้เสียชีวิตมากที่สุดคุณทำงานหย่อนยานหรือจังหวัดนี้ไม่เสียชีวิตคุณทำงานดี บางทีอุบัติเหตุนะฮะมันไม่มีใครเจตนากระทำแล้วก็ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าด้วยอ่ะเดี๋ยวเราเบรกก่อนครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมฮะคงคุยกันเรื่อง ดวงเมืองของเราคิดว่าเป็นยังไงตาม เนี่ย อะไรนะเขาวิเคราะห์ไหมแผ่นดินนองเลือดปีหน้าเนี่ยปูจบเพ แมวมาร์กไปไม่กลับไปไหนไม่รู้รวมทั้งเรื่องของคุณบรรหารที่จะเดินสายปองดองเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า สักครู่คุณครับ